ต่าย ชุติมา เคลื่อนไหวกลางไอจีอดีตสามี ทิมพิธา หลังประกาศชัยชนะพร้อมลูกสาวเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย เรียกได้ว่าผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ตอนนี้พรรคก้าวไกลคะแนนยังคงเป็นลำดับหนึ่งอยู่ ตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยลำดับ2และพรรคภูมิใจไทยลำดับ3ล่าสุดทางด้านทิมพิธานายกคนที่ 30 ของประเทศไทยได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับลูกสาว น้องทิพิง พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า We got this ซึ่งงานนี้ทางด้านต่าย ชุติมาอดีตภรรยาทิมพิธาโผล่คอมเมนต์กลางไอจีเอาไว้ว่าชุดถูกใจเขาล่ะ ซึ่งทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามากดไกและคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยทีเดียว